มื้อนี้เวลาตีห้า ตีห้าเวลาสวีเดน เวลาเมืองไทยก็สิประมาณ สองโมงสามโมงนี่แหละข้อยว่า พาหมู่เจ้าไปเฮ็ดงาน ขับรถไปเฮ็ดงานนำกัน ชีวิตสวีเดนเป็นจั่งใด ไป มื้อนี้ฝนรินแยะแยะ อากาศ อากาศข้างทาง นี่ละบ้านข้อย หนาวมื้อนี้ ตีห้าแล้วแจ้งหมดแล้วล่ะ อากาศดีขนาด แต่ว่าฝนตกแยะแยะ หนาว ข้างทางหมู่เจ้า มีแต่ป่าแต่ดอน ขับรถไปเฮ็ดงานนี่ก็ ยี่สิบนาทีข้อยขับรถ บ่มีรถใหญ่ขับดอก เพราะว่าขับรถบ่เป็น ออกตีห้ากว่า ไปฮอดโรงเรียนก็ประมาณตีห้าครึ่ง เสสิเริ่มเฮ็ดงานเตรียมนั่นเตรียมนี่ก็หกโมงพอดี เพราะเพิ่นให้เลิกงานหกโมง ขับมาทางจักรยานนี่แหล้ว เพราะว่ารถมอไซค์ข้อยมันบ่แม่นใบ มอไซค์มีใบขับขี่ มอไซค์ข้อยมันบ่มีใบขับขี่ มันเป็นเอียนโมเพียดน่ะนะ มีคนคอมเมนต์เข้ามาว่ามันเป็นหยัง ทำไมไม่พูดไทยว่าซั่น เออ เดี๋ยวนี้ข้อยสิเว้าไทยเดี๋ยวเดี๋ยวทีนี้จะพูดไทยให้ฟัง เดี๋ยวสิพูดไทยแล้วเด้อบัดนี้ อันนี้ก็หม้อง ลงรถเพิ่นนี่ ลงรถเพิ่นไอ้ ตึก หม้องเพิ่นมันเป็นลิเป็นเหี้ยอันนี้หม้องลงรถเพิ่น อันนั้นก็อีกา รถกำลังขับไป หม้องซื้อของซื้อกับข้าวกิน ต้นไม้เดี๋ยวนี้บ่มีใบแล้วพี่น้อง ใบหายหมด กำลังโป่ง มีแต่ก้างมันนั่นแหละ รถบัส รถบัสมาบ้านเพิ่นแล้วน่ะรถประจำทาง ก็อีกานี่ อีกาหม้องซื้อกับข้าว ขายกับข้าว ขายอาหาร ซี้แหล้ว ชีวิตประจำวันข้อยก็มีเท่านี้ล่ะ งานไปเฮ็ดงาน สองโมงครึ่งกลับบ้าน แต่ว่าเราก็ไปอีกเวลาหนึ่งก็ บ่ายสองกว่า ถนนสวีเดนสะอาดสะอาดบ่คือบ้านเราเด้อถนน เพิ่นมีพนักงานมานั่งรอเก็บขยะข้างทาง สุดข้อมูลนั่นแหละเพิ่นมาย่างเลาะขับรถเลาะเก็บเพิ่นบ่ให้มีขยะนำ นำถนนหนทางจั่งซี้แหละสะอาดดี บ้านเราเราบ่ทันได้มีแบบนี้ อันนี้ก็อีกานี่ บ่แม่นอันนี้ก็ Burger King อันนั้นก็ปั๊มน้ำมัน เข้าเส้นถนนนี่ใหญ่แล้วบัดนี้ ขับรถข้างทาง รถทางจักรยานนะ เพราะมอไซค์เอ่อ มอไซค์เอียนโมเพียนมันต้องขับทางจักรยาน เราไม่มีใบขับขี่ เขาเก่งทั้งอ่านทั้ง ทั้งภาษาเพิ่นเขาก็เลย มีมอไซค์อันนี้เราไปเฮ็ดงานผู้เดียว อันตึกสูงๆนั่นก็ เป็นโรงบาลเดะนั่นจ้ะ โรงบาลประจำจังหวัด โรงบาลก็ใหญ่อยู่พู้นเจ้า เห็นไหมโรงบาลใหญ่มากเลย อ๋อ ใหญ่มากๆใครอยู่มันใกล้บ้าน ดีที่มันใกล้บ้านอยู่ บ้านก็มีหลังงามๆนี้บ้าน รถเรามันเป็นเอียนโมเพียมันไม่ไม่ได้ยินเสียงหรอก เดี๋ยวบางคนก็จะถามถามว่าเอ้ามอไซค์ทำไมไม่ได้ยินเสียง อันนี้มันเป็นเอียนโมเพียไง เพิ่งเปลี่ยนมาเหมือนกันแหละเพิ่งซื้อมา ทีนี้กำลังเข้าสตอน กำลังขับรถเข้าสตอนเข้าในเมืองอยู่ เนี่ย กำลังทำทำถนนใหม่ นี่กำลังเข้าในเมืองด้วยจ้ะนี่ หนูกำลังขับรถเนี่ยเข้าในเมือง กำลังขับรถเข้าในเมือง ตีห้า ตีห้าเงียบกริบเพราะยังไม่มีใครตื่น ฝั่งพุ่นก็ในสตอนน่ะจ้ะ ในเมืองหม้องย่างเล่น ก็ต้องลัดมาทางนี้ ขับรถทางจักรยานเอา อากาศกำลัง เย็นเย็น ฝนตกรินจักหน่อยมื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นว่า อาทิตย์นี้สิครึ้มหมดมื้อว่าซั้นครึ้มหมดอาทิตย์ฝนรินทุกอาทิตย์ ตลอดอาทิตย์เลยว่าซั้น แล้วก็สิหนาวพู้นตั่ว คนลุกมาเฮ็ดงานคือซุมเราก็มี ตีห้าคือกัน ห้ากว่าๆ ฝั่งนี้ก็ร้านไทยเด้อจ้ะนี่ แต่ว่าเพิ่นก็ปิดละ สายๆจักหน่อยเพิ่นเลยสิเข้ามาซื้อของ เพิ่นบ่ปักธงชาติไทยดอก เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้เปิด เวลาเพิ่นเปิดเพิ่นค่อยสิปักธง เป็นสัญลักษณ์ว่าร้านไทยเปิดแล้วเด้อจ้า ประมาณนี้แหละ ก็สิฮอดหม้องเฮ็ดงานข้อยแล้วบัดนี้ มื้อนี้ก็ขับรถช้าจักหน่อยมื้อนี้ นี่ข้อยพาหมู่เจ้าเลาะ เลาะเบิ่งในเมือง เมืองนี้ช้อปปิ้งหม้องข้อยอยู่ ข้างหน้านี่ก็เป็นโรงเรียนเด้อเดี๋ยวนี้ โรงเรียนนี่ก็หมู่ข้อยนี่ล่ะเฮ็ด เพื่อความสะอาด มื้อนี้บ่พ้อ บ่พ้อกันดอก เพราะว่าข้อยขับรถ ขับมอไซค์มาเฮ็ดงาน ก็นั่งรถบัสมาเฮ็ดงานน่ะพ้อกันดู๋ ทักทายกันธรรมดา โอ้ย ฝนตกริน อันป้ายเขียวเขียวนั่นก็เป็นคุป เป็นหม้องซื้ออาหารจับจ่าย เป็นซื้อกับข้าวแหน่ อันนั้นนี้แหน่ ของใช้ของสอยซั้นน่ะ วันตลาดนัดคือบ้านเราน่ะสิมีวันพุธ วันพุธกับวัน กับวันศุกร์อยู่ในเมือง เดี๋ยววันพุธข้อยสิพาหมู่เจ้าไปเลาะเบิ่ง วันพุธหรือวันพระวันศุกร์นี่ล่ะข้อยสิพาหมู่เจ้าไปเลาะ ไปลองเบิ่งว่าชีวิต คนต่างบ้านต่างเมืองมันเป็นจั่งใด ข้อยอยู่มาก็เริ่มอากาศแหน่อันนั้นนี่แหน่ใหม่ใหม่ข้อยมาอยู่ก็หนาว ตอนข้อยมานั่นปีสองพันสิบ โอ้ย ช่วงนั้นหิมะลงหลาย ครึ่งหัวเข่ากว่าพู้นน่ะ บัดนี้บ้านหลังเก่าข้อยก็อยู่ใน อยู่นอกเมืองซ้ำ มาท่ารถซุเช้าบัดนี้ย่างลุยหิมะมา โอ้ย อย่าให้พากถอนความ ความลำบากของเจ้าของ จนได้เว้ากับผัว ขายบ้านหลังนี้มาซื้อหลังใหม่ซะว่าซั้นดอก ลิโตนลูกย่างลุยหิมะว่าซั้นข้อยว่า ตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงย่างไปท่าบัส เที่ยวไปเฮ็ดงาน โอ้ ช่วงนั้นข้อยบ่ได้เฮ็ดงานข้อยเที่ยวไปเรียน ไปเรียน เอส ซี แล้วก็ลูกก็ไปโรงเรียนพอดี นี่ข้อยกำลังสิขับรถ กำลังสิฮอดโรงเรียนข้อยแล้วจ้ะ โรงเรียนหม้องเฮ็ดงานบ่แม่นโรงเรียนเจ้าของดอก หม้องเจ้าของเฮ็ดงาน พู้นน่ะหมู่บ้าน หมู่บ้านมีแต่หลังงามงาม บ้านสวีเดนแล้วเพิ่นมักทาสีดำ บ่สีดำก็สีแดง สีแดงเลือดหมู สีแดงคล้ำคล้ำกับสีเหลือง แต่เพิ่นว่า ไปลองถาม ถามเขาเจ้าแล้ว เพิ่นว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของเมืองสวีเดนว่าซั้นเพิ่นว่า นี่ล่ะหม้องข้อยเฮ็ดงาน นี่ตึกหลังใหญ่ใหญ่เนี่ยหม้องข้อยเฮ็ดงาน กำลังสิขับรถเข้าไป หาหม้องจอดก่อน โอ้ มื้อนี้มีครูมาก่อนข้อยเว้ย เห็นเพิ่นเปิดไฟแล้วข้างใน โอ้ย ได้หม้องจอดรถแล้วจ้ะบัดนี้ จอดมอไซค์แล้ว อึ มาเด้อพี่น้อง นี่ล่ะโรงเรียนข่อยหม้องข่อยเฮ็ดงาน นี่ก็มอไซค์ ข่อยขับรถมาเฮ็ดงานนี่ มอไซค์ข่อย มอไซค์น้อยๆ ข่อยเข้าไปเฮ็ดงานก่อนเด้อบัดนี้ หนาวต้องใส่อีโม่งมื้อนี้ ต้องใส่อีโม่ง ถ้าบ่ใส่แล้วมันหนาวสุดๆ ฝากแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวสิพาไปเลาะอีกเลาะในเมืองพู้นล่ะ มื้อนี้เลาะทางโรงเรียนก่อน